สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นข้อมูลบนประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันมาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะใครยังไม่ได้กดติดตามช่องอาจารย์นะคะ กดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่เคยช่วยอาจารย์ชมโฆษณาเลยนะคะ คลิปนี้ดูสักรอบสองรอบนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ชมโฆษณาด้วย อาจารย์เคยบอกเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ให้ท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ได้ทราบมาเนิ่นนานแล้วนะคะว่าถ้าหากใครนะคะชอบสามตัวบนนะคะ คือเลขท้ายสามตัวบน อันนี้มันอยู่ที่ดวงของแต่ละบุคคลนะว่าใครจะดึงเลขไหนออกมาเสี่ยงโชค ให้ชมข้อมูลบนเป็นหลักเลยนะคะท่านผู้ชม ไม่ว่าเราจะไปเรียนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยยังไงก็ตาม สูตรเหล่านั้นนะคะ มีโอกาสเข้าแล้วก็มีโอกาสหลุด แต่ในข้อมูลบนนี้ ตั้งแต่อาจารย์เริ่มทำ YouTube มานะคะ อาจารย์ใช้ข้อมูลบนนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยด้วยนะคะ เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่อยู่กับอาจารย์มานานแล้วนะคะ เอ่อ เข้ามาคอมเมนต์ว่าเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกค่ะนะ อาจารย์บอกเสมอนะคะว่าใครอยากถูกสามตัวบนต้องดูข้อมูลบนเป็นหลัก แล้วงวดที่ผ่านมาอาจารย์ดีใจมากเลยนะคะ ที่ เอฟ ซี ของอาจารย์นะ ได้โชคจากสามตัวบนนะคะสามตัวตรงของข้อมูลบนนี้จากการที่เขาไปจับเอาเองนะคะ ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เลยนะคะ คนเรานะมีโชคไม่เหมือนกันนะ เขาก็จับของเขาอาจารย์ก็สอนไปตามแนวทางนะคะ ก็บอกไปตามตัวเลขที่เราได้มานะคะ ทุกคนก็มีโอกาสถูกนะคะ แล้วก็โอกาสไม่ถูกนะ เท่าๆกันนะคะ คือห้าสิบห้าสิบ เพราะว่าต่างฝ่ายก็ต่างไม่ทราบว่าเลขจะออกอะไรจริงไหมคะ คราวนี้เรามาดูข้อมูลบนนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะเทียบให้ดูนะคะ ข้อมูลบนของงวดวันที่หนึ่งนะคะ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี่จะเป็นข้อมูลเก่านะคะ เออตามข้อมูลบนนะคะ อาจารย์วางไว้ให้ เดี๋ยวอาจารย์ลดลงหน่อยเนาะ ให้มันเห็นทั้งหมดเลยนะคะ นี่ตามนี้เลยนะ เห็น เห็นบ้างไหมคะ เออพอเห็นเนาะ นอกนั้นก็จะขยับเอา ขึ้นมานิดหนึ่งนะเพราะว่าช่องอาจารย์สวเยอะนะคะ ทีนี้เรามาดู ข้อมูลบนนะคะ อาจารย์ใช้ทั้งหมดเนี่ยสิบสาม สิบสามสูตรนะแต่งวดนี้เดี๋ยวจะแถมให้อีกหนึ่งสูตรสิบสามสูตรเนี่ยอาจารย์จับไขว้ให้นะคะ แล้วก็บอกว่ามีทั้งหมดสิบสองชุดที่น่าสนใจนะมีไม่น่าสนใจทั้งหมดตัดออกไปแค่สองชุดนี้นะคะ เนื่องจากอาจจะไม่เข้าแต้มนะคะห้ากับศูนย์ได้ห้าแต้มไม่มีนะคะเพราะว่าอาจารย์เน้นไปเลยนะคะว่าจะเป็นคู่ท้ายเห็นไหมคะมีวงเล็บด้วยว่าคู่ท้ายคู่ท้ายในที่นี้คือยังไม่ได้กลับตัวนะคะใครชอบตัวไหนก็ต้องกลับตัวด้วยเพราะว่ามันไม่ได้ปักหลักจริงไหมคะ แล้วก็ที่เราทำมาได้ทั้งหมดเลยนะคะของงวดที่แล้วเราจะได้เอ่อที่ เลขเจ็ดตัวหนึ่งนะคะเจ็ดตัวหนึ่งอ่าตัวเนี่ยแหละเลขเจ็ดนะค่ะตัวแรกเลยนะเลขเจ็ดนี่แล้วก็มีเลขหกนะคะที่ได้ได้มานะคะแล้วก็เลขศูนย์นะคะมีอยู่ทั้งหมดสามตัวนี้แต่ถ้าเป็นหลักร้อยใช่ไหมคะของงวดที่แล้วหลักร้อยเราจะได้แค่สองตัวก็คือที่ น่าจะเป็นที่เจ็ดนะคะท่านผู้ชมเจ็ดแล้วก็รองเก้านี่ค่ะนะหลักร้อย ได้สองตัวนี้หลักร้อยก็เข้ามาที่ตัวสำรองนะคะเพราะมันมีแค่สองตัวนะคะออกมาที่เก้าเจ็ด เก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดนี่นะคะแต่อาจารย์จัดไปหนักๆเลยนะคะคือเก้าหกศูนย์หกนี่กระดกเป็นเก้าเลยนะคะหลายครั้งนะนะเลขหกเนี่ย นะแต่ว่าอันนี้เราทำไปตามแนวตัวสูตรนะคะที่มันได้มา สำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามา มาลุยนะคะตัว ตัวที่ว่าเราคาดหวังว่ามันจะตัวไหนจะมานะคะยังเดี๋ยวเดี๋ยวเทียบกันเลยนะคะเดี๋ยวเราจะเทียบนะคะระหว่าง แต่ละสูตรนี้น่าจะเป็นตัวไหนนะคะ อ่า สูตรแรกเลยเนาะเดี๋ยวอาจารย์ ใส่ ขีดขีดตัวสีก่อนนะแป๊บหนึ่งนะคะ เออไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวอธิบายเป็นอันๆไปแล้วก็ใส่ไปนะคะเดี๋ยวเอาฝั่ง ฝั่งของวันที่หนึ่งเมษาเนี่ยเอาไว้ซ้ายมือนะคะแล้วก็เอาของวัน งวดใหม่นะคะ มองเห็นไหม ประมาณนี้เนาะจะได้เห็นด้วยกันทั้งคู่แล้วเดี๋ยวค่อยขยับนะคะ ตามนี้ เอาอันนี้เป็นหลักก่อน อ่าประมาณนี้นะคะทำคู่กันเลยเนาะ มาดูนะคะสูตรแรก สูตรแรกก็คือสูตรที่หนึ่งนี้นะคะท่านผู้ชมก็คือสูตรเยี่ยม สูตรเยี่ยมเลยนะคะ มาคุยด้วยกันเลยเคลียร์ไปถูดสูตรไปเลยนะคะ สูตรเยี่ยมงวดเก่าได้ห้าหกเจ็ดแปดนะคะห้าหกเจ็ดแปดออกมาที่เก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมคะเก้าศูนย์เจ็ดก็เข้าไปที่เลขเจ็ดนะเข้าที่เลขเจ็ดเนี่ยมีเครื่องหมายถูกอยู่นะคะเข้านะคะเข้าตัวเลขเจ็ด ที่อาจารย์วงกลมไว้ให้ใส่สีไว้ให้นี่นะคะที่ชอบสำหรับงวดนี้นะคะเจ็ดแปดเก้าศูนย์เห็นไหมคะ นะ อ่าใครอยากถูกก็ตั้งใจเรียนนะคะ ดวงใครดวงมันนะเออ ทีนี้เรามาดู ถ้าเป็นเจ็ดแปดเก้าศูนย์นี่นะคะท่านผู้ชม เราอาจารย์สอนไปแล้วนะคะสูตรแรกเลยนะสูตรที่หนึ่งคือวิ่งบนตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเราได้เลขแปดใช่ไหมหมายตาไว้ก่อนเลยนะเลขแปด แล้วก็มันอาจจะมาได้หนึ่งถึงสองตัวใช่ไหมแต่ละสูตรบางครั้งมาสามตัวเลยในสูตรเดียวก็มีนะคะ แล้วก็มี หลักร้อยนะเลขเจ็ดแล้วก็มี ตัวนี้นะคะเลขเจ็ด ของอาจารย์เมื่อที่แล้วทำหลักร้อยไป เอ่อไปอยู่ ไปอยู่หลักหน่วยอะไรอย่างเงี้ยหลักหน่วยไปอยู่หลักสิบอะไรแบบนี้สลับหลักกันนะคะเดี๋ยวอันนี้เรา ดูก่อนเลยนะคะสูตรที่หนึ่งคือสูตรเยี่ยมอาจารย์ชอบ เจ็ดกับแปดนะคะ งวดที่แล้วออกไปแล้วนะคะ เก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหม เออเก้ากับศูนย์นี้เอออาจารย์ทำมาหลายหลายสูตรแล้วยังไม่ค่อยเจอตัวเด่นนะคะเอาพักไว้ก่อน แต่ถ้าเป็นสูตรเก้าศูนย์หนึ่งนะเดี๋ยวอาจารย์วางให้ดูนะโอ้โหเดินดีมากเลยนะท่านผู้ชม ระยะทั้งหมด เท่าไหร่คะห้าสิบห้านะ น่าจะเป็นห้าสิบห้างวดแล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ไม่หลุดเลยงวดที่แล้วนะคะได้เก้าศูนย์หนึ่งออกเก้าศูนย์เจ็ดข้างล่างออกเก้าเก้านะมาทั้งบนทั้งล่างเลยเดี๋ยวงวดนี้เป็นเลขอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ต่อมา สูตรที่หนึ่งอะนะต่อมาสูตรที่สอง ราชาโชคนะคะราชาโชคของเก่าได้สามเจ็ดแปดหนึ่งนะสามเจ็ดแปดหนึ่งอ่ะ งวดนี้ราชาโชคได้หก ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ หกศูนย์หนึ่งสี่ อันนี้ เดี๋ยวนะคะ ออกมาเก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมเข้าไปที่เลขเจ็ดนะคะมีเครื่องหมายถูกนะคะเข้าที่เลขเจ็ดนะอ่ะที่เราหมายตาไว้เจ็ดเนี่ยต้องมาแน่หลักร้อยหลักร้อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเออแต่มันก็มาเนี่ยอยู่หลักหน่วยนะคะท่านผู้ชม อันนี้ราชาโชคเป็นสูตรที่สอง เดี๋ยวอาจารย์ ขออนุญาตนะทำเป็นอันๆไปจะได้เด่นๆไม่ต้องรีบนะคะวันนี้อาจารย์อัดหนักที่บนเลยนะคะ ได้สามตัวแน่นอนนะคะแต่จะมาตรงหรือมาโต๊ดแต่อาจารย์วางให้คือตรงนะคะแต่อาจจะมาที่โต๊ดอะไรก็ว่าไปนะคะอันนี้ ถุงราชาโชคนะหกศูนย์หนึ่งสี่นี่ท่านผู้ชมชอบตัวไหนคะ อาจารย์จะชอบนะคะที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ยแหละ ก่อนใส่ไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะเลขหนึ่ง อ่า ต่อมา คู่ขวัญนะคะท่านผู้ชมคู่ขวัญไม่ชอบมาสามตัวข้างหน้านะคะแต่ข้างหลังมันก็มาได้แต่นานๆจะมาครั้งหนึ่งหรือบางทีมาข้างหลังด้วยแล้วก็มาสามตัวหน้านี้ต้องเน้นที่สามตัวหน้านี้นะคะ ห้าหกเจ็ดใช่ไหมมันออกเก้าศูนย์เจ็ดเข้าเลขเจ็ดสำหรับงวดงวดนี้นะคะคู่ขวัญ สิบกับหน่วยนะคะ เก้าเออแปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งเอาขึ้นเยอะกว่านี้ก็เออเดี๋ยวขึ้นหน่อยแล้วกันเนาะมองมองไม่ค่อยเห็นเลยอ่ะขึ้นนิดนึงเดี๋ยวค่อยมาดูคู่โต๊ะที่จับให้เนี่ยมาเคลียร์ตัวเลขก่อนนะ ทำให้มันตรงๆกัน งวดนี้อาจจะวางให้มากหน่อยนะคะอ่ะประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเวลานั้นก็เอาอันนี้ออกไปแล้วขยับนี้เข้ามา คู่ขวัญห้าหกเจ็ดแปด อันนี้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะท่านผู้ชม อาจารย์คิดว่าถ้าเราไม่เอาตรงนี้ใช่ไหมเก้ากับศูนย์อันนี้ก็ ดูได้ตัวเลขแปดกับเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมแปดกับหนึ่งนะคู่ขวัญ สูตรที่สามเลยนะ อ่าเราชอบที่ อ่าใครตัวชอบตัวอื่นก็ไม่เป็นไรนะหมายตาไว้ก่อนนะคู่ขวัญก็จะเป็น แปดกับหนึ่งนะคะ ต่อมาสูตรแปลกนะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วนะสูตรแปลกก็เข้ามาที่เลขศูนย์อาจารย์ก็ให้ที่เลขศูนย์อยู่แล้วนะคะสีก็มีอยู่นะคะทาให้ดูเป็นหลักฐานนะคะว่าให้ที่เลขศูนย์แต่อาจารย์ให้ศูนย์นะมันเด่นไปที่หลักหน่วยนะคะงวดที่แล้วเนาะแต่มันมาที่สิบนะคะท่านผู้ชมมันเข้าอยู่ สำหรับงวดนี้สูตรแปลกนะเป็นสูตรที่สี่ใส่ไปก่อนเลย สูตรที่สี่นี่ ศูนย์หนึ่งสองนะคะศูนย์หนึ่งสองถ้าเราไม่เอาสองตัวนี้ใช่ไหมศูนย์นะ ศูนย์ตัวนี้ศูนย์ตัวนี้เราก็จะหมายตาไว้ก่อนที่เลขหนึ่ง อาจจะมาศูนย์หรือสองอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวแล้วเราต้องการแค่สามตัวนะคะเดี๋ยวเราดูว่าเราชอบมาทั้งหมดกี่ได้กี่ตัวนะคะ ต่อมา เออสูตรแปลกแล้วก็ รับวงในนะคะหนึ่งสามหกเจ็ดนี่เข้ามาที่เลขเจ็ดนะทั้งหมดนี่ อะไรห้าสูตรนี่เข้าทุกทุกสูตรเลยนะคะมีเครื่องหมายถูกหมดเลยนะอันนี้เราก็มาดูรับวงในของงวดนี้ รับวงในได้เก้าสามแปดหนึ่งอ่าเห็นไหมเราหมายตาไว้ก็คือแปดกับหนึ่งนะคะแปดกับหนึ่งอ่า ต่อมานะคะ งวดที่หก ช้างเผือกนะคะท่านผู้ชมช้างเผือกงวดเก่าได้เจ็ด หกห้าสี่นะคือได้เท่าไหร่แล้วลดแต้มลงมานะเจ็ดหกห้าสี่ออกมาที่เก้าศูนย์เจ็ดติดที่เลขเจ็ดเนาะก็มีเครื่องหมายถูกอยู่ใช่ไหมนี่เราก็มาดูของช้างเผือก เก้าแปดเจ็ดหกนะเก้าแปดเจ็ดหก เก้าแปดไหนล่ะเก้าแปดเจ็ดหก เดี๋ยวแป๊บนะถึงนี้แล้ว เก้าแปดเจ็ดหก เราทำงวดนี้นะคะหลักร้อยเด่นที่เลขเจ็ดนะ ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวที่เราทำได้ก็คือวิ่งตัวเดียวนะคะเลขแปดนะ มีสองตัวเลยนะคะอันนี้ ตามนี้แล้วนะ ก็อาจารย์ก็จะเน้นไปที่ ช้างเผือกนี่ที่เจ็ดกับแปดนะคะ ต่อมาเรามาดูที่ รับสี่มังกรนะคะท่านผู้ชมรับสี่มังกรคือสูตรที่เจ็ดแล้วนะสูตรที่เจ็ด รับสี่มังกร เราก็มาดูรับสี่มังกรเดี๋ยวอาจารย์ใส่สีก่อนนะคะ ถึงรับสี่มังกรแล้วนะ เอองวดที่แล้วได้ศูนย์หนึ่งสองสามใช่ไหมคะออกมาที่เก้าศูนย์เจ็ดก็ติดที่เลขศูนย์นะสำหรับงวดนี้รับสี่มังกรเก้าศูนย์หนึ่งสอง ก็จะเหลือนะคะที่น่าสนใจอยู่ก็คือเลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเลขหนึ่งนะ เดี๋ยวอาจารย์ค่อยใส่สีฝั่งนี้ให้นะแป๊บหนึ่ง วงเอ่อเลือกไปก่อนนะ ต่อมาทรัพย์อนันต์นะคะ ทรัพย์อนันต์สี่ห้าเจ็ดสามออก เก้าศูนย์เจ็ดติดเลขเจ็ดนะคะเข้ามาสำหรับงวดนี้ทรัพย์อนันต์ เป็นสูตรที่แปดนะ ห้าหกแปดสี่นะคะห้าหกแปดสี่ สี่ห้าเจ็ดแล้วก็สาม แปดกับสี่ ก็บวกที่หกใช่ไหมคะ เจ็ดบวกกับหกก็เป็นสิบสามเห็นไหมคะเจ็ดบวกกับหกเป็นสิบสามอันนี้แปดบวกกับหกก็เป็นสิบสี่นะแต่อันนี้ได้เท่าไหร่แล้วก็เดินมาสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดอันนี้ก็ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่นะคะทรัพย์อนันต์นี่นะ งวดนี้อาจจะมีโชคกันนะคะท่านผู้ชมถ้ามันไม่พลิกล็อกหนีเราไปซะก่อนเนาะ ห้าหกแปดสี่นะอ้าวตอนนี้เราชอบชอบอยู่ใช่ไหม ถ้าตัววิ่งตัวเดียวมานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราก็ไปกันตัวอื่นเดี๋ยวเราไปเรียนร้อยสิบหน่วยเออสิบกับหน่วยร้อยเรียนไปแล้วนะคะได้ไปแล้วนะ อ่า ก็อาจารย์ก็จะยึดที่เลขแปดไว้ก่อนนะ ต่อมา สูตรโปรดนะคะท่านผู้ชมเป็นสูตรที่อาจารย์ชอบมากเลยนะคะงวดที่แล้วหลุดไปนะคะ โปรดหลุดนะเดี๋ยวอาจารย์จะดูสถิติซิถ้าหลุดหลุดแล้วมันจะหลุดซ้ำหรือเปล่า นี่ค่ะอาจารย์ก็ ชอบชอบอยู่ที่สองตัวนี้นะหกกับห้านี่อันนี้หลุดนะเห็นไหมคะ เนี่ยสูตรเนี้ยหลุดไปอาจารย์ถึงให้ตัวเลขหกเนี่ยค่ะเนี่ย เจ็ดหกแต่ว่ามันอยู่ที่สูตรอื่นด้วยนะ อยู่ที่หลักสิบที่เราทำได้ด้วยใช่ไหมคะนี่ เลขหกตัวนี้ เดี๋ยวอาจารย์ขอจะหาเจอหรือเปล่าอยู่แถวนี้ไหมเดี๋ยวดูนิดนิดหนึ่งนะคะโปรด โปรดอาจารย์จะดูสถิติว่าถ้าหลุดแล้วเข้าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโปรด อยู่ตรงไหนโปรด บางทีตามจริงมันหาไม่ยากนะแต่บางที เราจะหาแบบนี้มัน หายากนี่เจอแล้วนะคะท่านผู้ชม โปรดเรามาดูสถิติโปรด อาจารย์กำลังดูอยู่นะคะ สูตรโปรดอ่ะหลุดแล้วหลุดแล้วเข้าเลยนะคะท่านผู้ชม อันนี้งวดนี้อาจจะเข้าเดี๋ยวดูซิมันมีเลขที่เราชอบหรือเปล่าอ๋อมีนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูนะโปรดนี่คือนี่คือโปรดนะคะเนี่ย ห้าสี่สามสองนี่ค่ะได้เท่าไหร่ลดแต้มมาหกหกเก้านะคะหลุดแล้วมากลับมาเข้าเลยนะคะหลุดแล้วเข้านะโอเคถ้าหลุดเคยหลุดแล้วเข้างวดนี้หลุดเอาอาจจะเข้านะ เดี๋ยวมาดูโปรดนะคะอันนี้หลุด โปรดสำหรับงวดนี้ งวดเก่านะหกห้าสี่สามนะหกห้าสี่สามงวดนี้ได้เจ็ดหกห้าสี่คือสี่ห้าหกเจ็ดอันนี้ก็ สามสี่ห้าหกนะคะคือลดแต้มหรือว่าเพิ่มขึ้นไปแบบนี้ก็แล้วแต่นะคะ ก็เก้า นะคะ ก็เดี๋ยวใส่สีก่อนนะโปรด ตัวโปรดนี่ตามจริงนะที่ผ่านมามันชอบมาที่สิบหน่วยนะคะท่านผู้ชมแต่สำหรับงวดนี้มันผ่านการหลุดไปมันอาจจะเปลี่ยนแนวทางนะคะเพราะมันหลุดนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปเป็น ตัวอื่นนะหลักร้อยหลักสิบแล้วดูการเข้ามาแต่ไอ้ส่วนสูตรที่เป็นราชาโชคนะที่ผ่านมาทั้งหมดห้างวดเลยค่ะตรงนี้ เออเข้าหลักหน่วยทุกงวดเลยนะคะราชาโชคเนี่ยงวดที่แล้วคิดว่าจะย้ายไปร้อยนะคะท่านผู้ชมก็ยังกลับมาหน่วยอีกเพราะฉะนั้นราชาโชคตัวนี้อาจารย์เดี๋ยวจะอาจารย์เน้นไว้ให้นะคะตรงข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะคะเดี๋ยวอาจารย์เอานี้ออกแล้วค่อยดูเนี่ย หน่วยมาห้างวดติดแล้วนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าใครตั้งใจฟังอาจารย์ตั้งแต่ต้นยันจบจะเข้าใจนะถ้าใครเปิดเลื่อนไปเลื่อนมานี่จะไม่เข้าใจนะอาจารย์บอกไว้ก่อนนะคะ อ่ะทีนี้โปรดนะ เจ็ดหกห้าสี่นะคะเจ็ดหกห้าสี่เราเราหมายตาไว้ที่เลขเจ็ดนะเพราะเนื่องจากเราทำหลักร้อยได้ที่เลขเจ็ดนะมันอาจจะเป็นตัวอื่นอีกเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยมาวงกลมใหม่นะคะอันนี้เอาเริ่มต้นไปก่อน อ่าพอนี้ละพอโปรดแล้วใช่ไหมมีเข้าแล้วเออหลุดนะ หลุดแล้วอาจจะเข้านะคะอ่ะหลุดแล้วน่าจะเข้าไอ้สูตรที่เข้าเข้าอยู่นี่นะคะอ่างวดนี้อาจจะหลุดก็เป็นได้นะคะแต่โปรดนะคะ ก็น่าจะเข้านะคะแต่สูตรทุกสูตรของอาจารย์ส่วนใหญ่จะเดินดีนะคะยังไม่เคยทำสูตรใหม่เลยนะคะไม่เคยเปลี่ยนสูตรเลยนะคะสูตรเก่าๆแล้วมีมากกว่านี้อีกนะคะแต่อาจารย์ให้ไปแค่ประมาณแบบนี้นะคะยังมีสูตรเขาเรียกอะไรคะ เออสูตรซับ เออ สูตรรับทรัพย์นะคะท่านผู้ชมเข้ามาดีหลายงวดเลยนะคะแต่อาจารย์ก็ไม่มีให้ในนี้นะรับทรัพย์มาค่ะทุกคนคงจำได้นะคำว่ารับทรัพย์เนี่ย เข้าเข้าดีเลยนะคะ ทั้งหมดนะสี่สิบเก้างวดนะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูหน่อยก็ได้แต่ไม่มีในนี้นะนี่ค่ะมันเคยหลุดไปนะรับทรัพย์เนี่ยนะคะเนี่ย หลุดไปแค่งวดเดียวนะงวดที่ออกสี่หนึ่งหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับมาเข้าดีหมดเลยค่ะหกห้าสองแปดเจ็ดสาม อันนี้ก็เก้าศูนย์เจ็ดใช่ไหมเนี่ยค่ะเข้าดีเลยอาจารย์ยังไม่ได้คำนวณเลยนะคะเก้า ศูนย์แล้วก็เจ็ดเนี่ย เข้าอีกแล้วค่ะ ยังไม่ยังไม่ทราบเป็นเลขอะไรเลยเดี๋ยวใครคอมเมนต์เข้ามาถามเดี๋ยวค่อย ไปใส่ให้ในสูตรอื่นๆนะคะ ในคลิปอื่นๆพูดง่ายๆเอาไว้ในคลิปอื่นๆใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยไม่ไม่หลุดเลยนะคะท่านผู้ชมหลุดแค่งวดนี้งวดเดียวเลยนอกนั้นไม่เคยหลุดเลยนะคะเนี่ยรับทรัพย์เนี่ย เอฟ ซี ของ เอฟ ซี ของอาจารย์นี่โอ้โหชอบมากเลยนะคะเนี่ย ตามนี้เนาะ อ่าตามนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะค้างไว้เขียนไว้ก่อนเนาะรับทรัพย์เดี๋ยวเผื่อใครใครขอ ยังไม่ได้คิดไว้ด้วย รับทรัพย์ ได้อะไรไม่ทราบค้างไว้ก่อน ค้างไว้หนึ่งสูตรเขียนไว้แล้วนะกันลืม เดี๋ยวอาจารย์จะไปเขียนใส่ไว้เองใครขอก็บอกใครไม่ขอก็ไม่บอก เพราะว่าสูตรมีเยอะเดี๋ยวลืมนะคะ อ่าถึงไหนแล้วเนี่ยถึงโปรดเนาะ ถึงโปรดนะ ต่อมาย้อนงวดโอ้โหย้อนงวดนี่ เอฟ ซี อาจารย์ที่อยู่ต่างประเทศนะ อยู่ประเทศสหรัฐอเมริกาชอบมากเลยนะคะ สูตรย้อนงวดนี่เขาคอมเมนต์มาบอกบ่อยๆว่าอาจารย์อย่าลืมสูตรย้อนงวดนะเก้าศูนย์สี่ห้าใช่ไหม เออเข้ามาที่เลขศูนย์สำหรับงวดนี้ย้อนงวดนะห้าหกศูนย์หนึ่งนะคะ ห้าหกศูนย์หนึ่ง อ่ะ จะมาตัวไหนเนาะยังไม่ทราบเลยเนาะเพราะว่าเราก็เพิ่งจะเริ่มเรียนอาจารย์ก็จะวงกลมไว้ที่เลขหนึ่งก่อนนะคะ ต่อมา งวด พอย้อนงวดปะก็มาสูตรที่สิบเอ็ดเลยนะคะ สูตรสูตรของประจำช่องนะคะ มีดีนะคะ เข้าสองตัวเลยนะคะท่านผู้ชม ใช่ไหมเก้าศูนย์เจ็ดเนี่ยเข้าสองตัวที่อาจารย์ชอบอยู่เลยนะคะเก้าศูนย์เจ็ด บางตัวอาจารย์ชอบมันก็ไม่มาเนาะอย่างเงี้ย ชอบหกชอบห้านี่ก็ไม่มาเก้าศูนย์เจ็ดย้อนงวด ย้อนงวดเอาไปแล้วนะให้หนึ่งแล้วต่อมามีดี งวดนี้ใคร ใครดึงมาดีๆอาจถูกนะคะท่านผู้ชม คิดว่าน่าจะโดนงวดนี้ เพราะเลขมันยังไม่หนีไปจากข้อมูลบนนะคะมีดี มีดีสองตัวใช่ไหมงวดนี้ หกหนึ่งสามสี่ หกหนึ่งสามสี่จะมีตัวหนึ่งที่อาจารย์ชอบนะเลขหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะรับแหล่ รับแหล่งวดที่แล้วเข้าศูนย์นะศูนย์หนึ่งสองสาม งวดนี้ขยับขึ้นไปนิดหนึ่งนะคะยังเป็นเลขต่ำๆอยู่นะคะแต่แสดงว่างวดนี้ต้องมีเลขต่ำผสมอยู่นะคะ อ่า เอฟ ซี ก็จะชอบสูตรรับแลนะคะรับแลนี่ตามจริงแล้วอาจารย์ไม่ได้ให้อยู่ในสูตรข้อมูลบนนะอาจารย์วางให้อยู่ใน เด่นบนแบบชัวร์จริงนะคะแต่เดี๋ยวค่อยไปเดี๋ยวค่อยไปดูนะคะชัวร์จริงดูเป็นคลิปๆไปนะเดี๋ยวจะไม่เข้าใจเนาะเดี๋ยวจะงงใช่ไหม อ่ะตามนี้นะต่อมางวดที่เอสูตรที่สิบสามแล้ว สูตรกู๊ดนะคะท่านผู้ชมเข้าที่เลขศูนย์นะเข้าที่เลขศูนย์ สูตรกู๊ดก็คือสูตรที่ดีนะคะสูตรที่ดีสูตรหนึ่งนั่นแหละแต่อาจารย์ตั้งชื่อแบบนี้มาแล้วทุกคนก็เออได้ยินชื่อนี้ประจำประจำก็จะรู้นะคะอันนี้รับแลนะเอาไปที่ เลขหนึ่งนะคะท่านผู้ชมรับแลนะส่วนสูตรกู๊ดสาม แปดหกหนึ่งเนาะสามแปดหกหนึ่ง สามแปดหกหนึ่งอาจารย์ ชอบอยู่นะตัวตัวสองตัวนี้นะคือแปดกับหนึ่ง ต่อมาเหนือเมฆนะคะอันนี้อาจารย์แถมให้นะเพราะว่าครั้งที่แล้วอาจารย์ให้ไว้ตรงนี้แล้วบอกว่า มันน่าจะเป็นเลขคี่เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้นะคะตรงนี้นะคะนี่เหนือเมฆเนี่ยค่ะ นะ อาจารย์เขียนว่าร้อยบนน่าจะเป็นที่เลขคี่นะคะแล้วก็ของเหนือเมฆนี่แหละอาจจะอยู่ในร้อยบนอาจารย์ก็วงกลมไปที่เลขเจ็ดตัวนี้นะคะ เนี่ย ก็มาที่ตัวนี้ค่ะเลขเก้าเลขเก้านี่ตัวนี้เลยเนาะเข้าเลยจริงนะเหนือเมฆแต่งวดนี้ก็ไม่มันไม่จำเป็นต้องไปหลักร้อยนะไปหลักอื่นก็ได้นะคะเพราะงวดที่แล้วอาจารย์หมายตาเออเลขศูนย์อยู่อยู่ อยู่ทางฝั่งที่เป็นสิบหน่วยนะคะ เออก็เลยดันเลขคี่ที่เราทำได้เลขเจ็ดไว้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันมาเก้านะเจ็ดมันก็มาด้วยแต่มันอยู่ที่หน่วย เอาทีนี้เหนือเมฆอาจารย์ก็เลยเอามาใส่ให้อ่ะจบแล้วนะไม่มีอะไรเนาะเออเดี๋ยวมีตรงนี้นิดนึงเป็นแต้มนะคะแต้มออกมาที่เก้าศูนย์เจ็ดถ้าแต้มสองตัวนะอันนี้คือแต้มสองตัวบนก็คือตรงนี้นะศูนย์กับเจ็ด ศูนย์กับเจ็ดบวกกันเป็นเจ็ดใช่ไหมเนี่ยแต้มก็เข้าด้วยนะคะแต้ม อาจารย์ทำให้นะเนี่ยแต้ม คือหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่แล้วก็ตัดเลขสี่ออกไปอ่ะเอาแค่ เท่านี้นะคะห้าตัวนี้ก็เข้ามาที่แต้มเจ็ดนะ อันนี้ก็เข้าอยู่นะคะ แล้วตรงนี้ยังมีครบบนนะคะท่านผู้ชม ครบบนเนี่ยอาจารย์ได้แล้วเลขเจ็ดก็ชอบเลยนะหลักร้อยเจ็ดแล้วก็หกศูนย์นี่เลยนะอาจารย์ให้ตรงนี้เลยนะสามตัวนี้แหละเนี่ยค่ะ แต่มันออกมาเป็น เอ่อเก้าศูนย์แล้วก็เจ็ดนะติดแค่สิบหน่วยนะถือว่ายังเข้าอยู่เนาะ เข้าสองตัวนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะเดี๋ยวไปดูบางในครบบนให้อ่ะ อันนี้เอาออกไปก่อนเลยนะคะท่านผู้ชมอันนี้อาจารย์ขยับมาก่อนนะ เฉพาะเหนือเมฆเนี่ยอาจารย์ยกขึ้นมาจากข้างล่างขึ้นมาใส่ให้นะคะเหนือเมฆเป็นเลขคู่นะคะท่านผู้ชม เลขคู่ งวดที่แล้วเป็นเลขคี่นะงวดนี้เป็นเลขคู่ อ่ะ ครบแล้วนะ เลขคู่ก็ ตัวตัวนี้นะคะเลขตัวเลขแปดเนี่ยน่าสนใจอยู่นะเลขแปด ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตใส่นะคะ คลิปนี้ก็ต้องนานหน่อยนะคะเหตุผลเพราะว่ามันตั้งสิบสี่สูตรนะคะท่านผู้ชม อาจารย์ชอบเจ็ดแปด นี่แหละ แล้วต่อจากคลิปนี้จะไป ชมอะไรก็รีบคอมเมนต์เข้ามานะคะ ถ้าไม่มีในคอมเมนต์เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ วางไปใน สูตรที่สมควรนะคะสมควรนี่ค่ะตามนี้เลย ทีนี้เรามาดูของเราแล้วค่ะนี้คู่โต๊ดนะคะนี่อาจารย์เขียนไว้ให้ตรงนี้นะคะ หน่วย ห้างวดติดนะของราชาโชคนี่เข้าที่หน่วยนะห้างวดติดเลยเข้ามาที่ หน่วยบน เดี๋ยวเขียนให้ใหม่นะ เขียนด้วยปากกาแดงเนี่ย เข้ามาที่หน่วยบน ห้างวดเลยนะ ห้างวดติดแล้วนะคะ นี่ เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่งเนาะ ทีนี้เรามาดูนะคะ สูตรเยี่ยมเนี่ย เป็นสูตรที่เดินดีมากนะคะ ไม่เคยหลุดเลยนะ เยี่ยมเนี่ย เพราะฉะนั้นมันชอบมาที่สิบหรือว่าหน่วย ถ้าเราเอาเยี่ยมนะคะ มาจับกับอาจารย์คิดว่างวดนี้น่าจะไม่ติดศูนย์ เพราะฉะนั้น มันก็จะเหลือหนึ่งกับสองก็มาจับกับเจ็ด แปด เก้าเนี่ย แต่อาจารย์จะเขียนให้หมดเลยนะคะ มันจะมีคู่ศูนย์ ศูนย์ด้วยนะ ติดตามนี้นะคะ แต่ว่าไม่ไม่น่ามา ไม่น่ามานะคะ ถ้ามันมาในคู่โต๊ดบนนะ แล้วก็จะต้องอยู่ที่สิบหน่วยใช่ไหม มันน่าจะอยู่เป็นคู่ท้ายเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม เราก็จะใช้แต้มก็ได้นะคะ มา มา มาคัดนะคะ อย่างถ้าเป็นศูนย์เจ็ดอ่ะเจ็ดนี่หลักร้อยไม่แน่ มันอาจจะมาที่สิบที่หน่วยอะไรก็ตามแล้วแต่อันอันนี้เราจะเคลียร์ไว้หมดเลยนะคะ ศูนย์เจ็ดแต้มไม่ได้นะคะเอาออกไปนะ แล้วก็ศูนย์แปดก็ไม่ได้แต้มศูนย์เก้านี่ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ใส่ไว้ให้ก่อนเนาะ มันไม่มีอะไรแน่นอน เอาวงกลมไว้ก่อนนะ ศูนย์ศูนย์อ่ะไม่ได้นะ ใช้ดินสอเนี่ยขีดออกไป แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะคะท่านผู้ชม มันไม่มีแต้มแปดนะ ไม่เอานะคะ อันนี้ใส่ไว้ก่อนนะ หนึ่งเจ็ดแต้มแปดไม่ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งเจ็ดเราก็ทำได้หลักร้อยด้วยนะคะ มันอาจจะเป็นคู่โต๊ดนะ มันอาจจะเป็นแบบ เป็นโต๊ดคือมาที่ร้อยกับสิบร้อยกับหน่วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นคู่ท้ายมันไม่ได้นะคะ เออ มันไม่ได้คู่ท้าย อันนี้อาจารย์จะเน้นเป็นคู่ท้ายนี่นะคะ ดูตรงนี้ด้วยนะ เนี่ยท้ายนะ คู่ท้าย แล้วก็หนึ่งแปดแต้มเก้านะคะ มีแต้มนะ หนึ่งเก้าแต้มศูนย์ไม่มีนะคะ แล้วก็อันนี้แต้มหนึ่ง เลขนี้ก็ เลขมงคลนะคะท่านผู้ชม หนึ่งศูนย์นี่เอาไว้ก่อนละกัน สองเจ็ดแต้มเก้า สองแปดแต้มศูนย์ไม่มีนะคะ ถ้าเป็นคู่ท้ายนะ ถ้าเป็นคู่โต๊ดด้านหน้านะคะ คู่หน้าคู่ถ่างอันนี้ไม่ แล้วแต่นะ อันนี้อาจารย์เน้น แต้มสองตัวนะ อันนี้คือแต้มสองตัวนะคะ แต้มสองตัว สองตัวบนนะ วงเล็บไปด้วย เดี๋ยวนึกว่าแต้มสามตัวไม่ใช่นะคะ แต้มสองตัวบนนะ สองเก้าเป็นสิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สองศูนย์แต้มสอง เมื่องวดที่แล้วเราได้สิบสองชุด งวดนี้ได้หนึ่งสองสาม เดี๋ยวอาจารย์ใส่สีก่อนเนาะ สองเก้า เก้าแล้วสิบสิบเอ็ดได้อยู่ สองศูนย์แต้มสอง ได้อยู่ มีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกชุด งวดนี้ได้หกชุด งวดที่แล้วได้สิบสองชุด อันนี้หกชุดนะ อันเก่าที่อาจารย์ใส่สีให้นะคะเนี่ยสิบสองชุดนะติดมาเนี่ยตรง ชุดนี้นะคะออกเก้าศูนย์เจ็ดตรงนี้เลยนะคะติดมา อันนี้สิบสองชุดถ้า ถ้าเจ็ดไปหลักร้อยจริงนะคะ เจ็ดไปหลักร้อยจริงชุดที่น่าจะได้ก็ ติดเลขแปดนะคะท่านผู้ชมคู่นี้เลยที่อาจารย์ชอบเนาะ เนี่ยชอบชุดเดียวเลยค่ะ ชุดที่ออกที่มีติดหนึ่งแปดนี่นะคะตามนี้นะคะ เดี๋ยวค้างรับทรัพย์ไว้ถ้ามีเวลาค่อยลงดูแล้วก็มีครบบนเนาะ แล้วก็มีพวกเด่นบนชัวร์จริงอะไรประมาณนี้นะคะอ่ะตามนี้เลยเนาะเห็นเห็นชัดเจนนะคะมีแค่นี้นะคะที่จะแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ เดี๋ยวแต้มเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปวางไว้คลิปหนึ่งว่าที่มาที่ไปของหนึ่งสองสี่เก้าสามห้านี้มาจากไหนนะคะ ว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับคลิปนี้อาจารย์ฝากนะคะข้อมูลบนนะคะแบบเดินดีเลยนะคะท่านผู้ชมระยะทางก็โอ้สามสิบสี่สิบงวดเลยนะคะห้าสิบงวดก็มีบางสูตรเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ อาจารย์ลาไปก่อนนะได้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ